วงจรไฟฟ้าหนึ่งประกอบด้วยตัวเก็บประจุ ซี หนึ่ง ซี สอง ซี สาม ซี สี่ ตามนี้ แล้วก็มีค่าเป็นหน่วยไมโครฟารัดอ่ะโอเคเขียนซะเลย เมื่อสับสวิตช์ไฟฟ้าลงช่วงระยะเวลาหนึ่งหลังจากนั้นจึงดึงสวิตช์ไฟฟ้าขึ้น ความต่างศักย์ไฟฟ้าคร่อมตัวเก็บประจุทุกตัวมีค่าเท่าไหร่ ดังนั้นสิ่งที่เขาถามก็คือ ความต่างศักย์ที่ตกคร่อมไอ้พวกนี้ทุกตัวเลยมีค่าเท่าไหร่ แล้วก็เหมือนเดิมนะครูก็ไปเพ่งตรงนี้ก่อน ครูจะได้รู้ว่าต้องทำอะไรต่อ ถ้าจะหาความต่างศักย์เนี่ยตัวแปรที่หายไปสำหรับตัวนี้ก็คือตัวประจุเบอร์หนึ่งอันนี้ต้องหามานะ อันนี้ก็เหมือนกันทุกตัวจะหาประจุหายหมดเลย ก็แสดงว่าถ้าเราไปหาประจุเขาได้เนี่ยโอเคมันก็จะดีดีมากๆเลย ปัญหาคือแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันจะต้องไปหายังไงเรื่องของเรื่อง เนี่ย มันจะมีปริมาณแค่สามปริมาณคือ ค่าประจุ Q ค่าความจุ C แล้วก็ความต่างศักย์ V แล้วตัวค่าความจุเขาว่าค่า C เนี่ยเขาให้มาเพราะมันเป็นค่าประจำตัวของตัวเก็บประจุอยู่แล้วแต่ทีนี้มันมีสองตัวที่เป็นปัญหานี่แหละคือความต่างศักย์กับประจุเนี่ยถ้าเขาถามหาความต่างศักย์หน้าที่เราคือต้องไปหาประจุนะ แล้วนี่เรารู้แหละโอ้เดี๋ยวต้องไปหาประจุกันก่อน ทีนี้เราก็ดูวงจรรวมเลย เอ่อถ้าเรายุบตัวเนี้ย คำว่ายุบของครูก็คือว่ารวมตัวเก็บประจุสองตัวเนี้ยให้เป็นตัวเดียวสองตัวนี้ก็จะเหลือแค่สัญลักษณ์เดียวก็จะกลายเป็นหน้าตาอย่างนี้ นี่ ถ้าไปรวมสองตัวนี้นะมันก็ได้ค่าค่าหนึ่งออกมาอยู่ตรงนี้ แล้วครูก็รวมสามตัวนี้เข้าด้วยกันเอ่อรูปวงจรครูก็จะเหลืออยู่แค่เนี้ย นี่ไง พอรูปวงจรเหลืออย่างนี้ตรงนี้ก็คือ V รวม อันนี้ก็คือ C รวม ฉะนั้นสิ่งที่อยู่ในนี้มันก็คือ Q รวม มันก็คือ Q ที่มันวิ่งอยู่ตรงนี้กับตรงนี้มันคือ Q ที่อยู่ตรงนี้ กับ Q ที่อยู่ตรงนี้ Q รวมก็คือออกจากแหล่งกำเนิดไฟฟ้าถูกปะมาเส้นนี้ถูกปะ ตราบเท่าที่มันออกจากแหล่งกำเนิด แล้วมันไปทางแยกไหนไอ้ตรงนั้นก็คือ Q รวมเหมือนกัน ฉะนั้นถ้าเราได้ Q รวมจากการรวมตัวเก็บประจุทุกตัวแล้วไปหา Q รวมจากตรงนี้แล้ว ไอ้ตรงนี้แหละ มันก็คือ Q รวม ไอ้ตรงนี้ก็คือ Q รวมแต่สองตัวนี้ไม่ใช่เพราะว่ามันเจอทางแยกไม่ใช่ Q รวม Q เขา Q มัน ครูเขียนเป็นสัญลักษณ์ก่อนนะเดี๋ยวครูรวมตรงนี้ก่อน ตรงนี้คือสิบสองโวลต์ ไอ้ตรงนี้ก็คือ สี่ ไมโครไอ้ตรงนี้ก็ยังเป็นสามไมโครอยู่ แต่ตรงนี้ไปคิดมาถ้ามันขนานนะอันนี้ ซี สอง กับ ซี สาม ถูกปะ ซี สอง นี่ ขนานกับ ซี สาม เนี่ยจากนั้นไอ้ ซี สอง สาม เนี่ยคิดง่ายๆเลยคือเอา ซี สอง กับ ซี สาม บวกกันตรงๆเลย ขนานเนี่ยบวกกันตรงๆเลยนะ สองไมโครบวกสี่ไมโครมันก็กลายเป็นหกไมโครฉะนั้นรูปรูปหน้าตาก็อย่างนี้ รวมเบอร์สองกับเบอร์สามเข้าด้วยกันแหละหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ เสร็จแล้วสุดท้ายเนี่ยอยากจะให้มันสามตัวเนี้ยรวมกันเนี่ยรูปหน้าตามันก็จะกลายเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็น C รวมจริงๆแล้ว C รวมของทั้งวงจรเลยอันนี้ก็จะกลายเป็น V รวมก็เท่ากับสิบสองโวลต์ แต่เนี้ยไอ้สามตัวเนี้ยมันอนุกรมกันในการคิด C รวมตรงนี้ก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วน C รวม เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสี่บวกหนึ่งส่วนหกบวกหนึ่งส่วนสาม ข้างล่างเป็นสิบสองอันนี้ก็ต้องคูณสาม อันนี้คูณสอง อันนี้ก็คูณสี่ บวกกันเป็นสาม สี่ ห้า ห้าเป็นเก้า เป็นเก้าส่วนสิบสอง ตัดได้นิดนึงสาม สาม เก้า สาม สี่ สอง เศษหนึ่งส่วน C เท่ากับสามส่วนสี่ฉะนั้น C ก็เท่ากับสี่ส่วนสาม ทีนี้ก็หา Q รวม Q รวมเท่ากับ C รวมคูณกับ V รวม ค่าความจุรวมของเขาก็คือเศษสี่ส่วนสามเอาเขียนไมโครไปเฉยๆแล้วคูณด้วยความต่างศักย์รวมก็คือสิบสองก็ตัด ตัดสาม สี่ได้ สิบหก ไมโครหน่วยไปเลยเนี่ยประจุไมโครคูลอม หาประจุรวมซึ่งประจุรวมเนี่ย มันก็คือประจุเดียวกับตรงนี้ อ่าทีนี้ก็จะไปคิดตรงนี้แหละ มันคือสิบหก ไมโคร นี่ ความต่างศักย์ที่เบอร์หนึ่ง ความต่างศักย์ที่เบอร์หนึ่งก็เท่ากับ จำไม่ได้ทำไง นี่ Q หนึ่งส่วน C หนึ่ง Q หนึ่ง สิบหกไมโคร C หนึ่ง สี่ไมโครไมโครไมโครตัดโอเคตัดอันนี้ก็เหลือสี่โวลต์ ความต่างศักย์ที่เบอร์สี่จะเท่ากับ Q สี่ส่วนด้วย C สี่ ประจุของเบอร์สี่คือสิบหกไมโครความจุ C ของเบอร์สี่คือสามไมโครดังนั้น สาม ห้า สิบห้าโอเคเอาหาร สาม ห้า สิบห้าเหลือหนึ่ง สาม สาม เก้าเหลือหนึ่ง ห้าจุดสามสาม เหลือเป็นโวลต์ อ่ะดังนั้นจริงๆตรงตรงนี้ก็ได้เรื่องแหละนะได้เรื่องยังไง นี่ นี่ อันสุดท้าย ตรงนี้ไม่จำเป็นนะประจุเบอร์สองเบอร์สามไม่จำเป็นนะเราสามารถดูอย่างนี้ได้ ความต่างศักย์ที่ตกคร่อมเบอร์หนึ่งเนี่ยมันก็คือขาข้างซ้ายกับขาข้างขวาของเขานั่นแหละ ของเบอร์สี่ก็ตกคร่อมก็คือก็ตกคือตรงเนี้ย ส่วนของเบอร์สองกับเบอร์สามมันต่อถึงกันไอ้ตรงนี้มันก็คือระหว่างตรงนี้กับตรงนี้แหละ นี่ ฉะนั้นระหว่างนี้มันเท่าไหร่เอ่ยมันคือสี่ระหว่างนี้มันเท่าไหร่เอ่ยมันคือ V นะความต่างศักย์นะ ความต่างศักย์เท่าไหร่เอ่ยกับ ห้าจุดสามสาม แล้วตรงนี้ล่ะ จะคิดยังไง ทั้งหมดคือสิบสอง สามตัวเนี้ยบวกกันต้องได้สิบสองนะแค่นั้นแหละ ไม่ต้องไปถึงขั้นลงละเอียดเหมือนสองตัวนี้นะ เอ่ออันนี้มันได้ เก้าจุดสามสาม แหละ ก็ไปลบออกจากสิบสอง สิบสองลบด้วย เก้าจุดสามสาม นี่ก็ศูนย์ ศูนย์ อันนี้ก็สิบอันนี้ก็เก้าอันนี้เหลือสิบเอ็ด โอเคนี่ สองจุดอันนี้ก็เหลือเจ็ดอันนี้ก็เหลือหก สองจุดหกเจ็ดก็คือ สองจุดเจ็ด ตอบข้อสี่ ถามว่ายากไหม ยาก ไม่แน่ใจว่าฟังครั้งเดียวจะตามทันหรือเปล่า นะ